5 ผักผลไม้ชะลอความแก่ทานแล้วหน้าเด็กลงนะครับ อันแรกคือทับทิม ทับทิมเนี่ยเขามีงานวิจัยเยอะมากที่เมืองนอกเลยนะ เนื่องจากเป็นอาหารที่คนรักสุขภาพเนี่ยชอบ เขาบอกว่ามันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมากทุกคน แล้วสารต่อต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้สามารถทานได้ทุกวัน แล้วก็ถ้าเหลือเนี่ยขับออกจากร่างกายได้โดยปลอดภัย ดังนั้น โดยทับทิมของมันเนี่ยมันเป็นอาหารจากธรรมชาติที่ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วสามารถทานได้ทุกวันนะครับ แล้วตัวมันเนี่ยดีคือมันมาออกที่ผิวด้วย ดังนั้นคนที่ทานทับทิมเป็นประจำเนี่ยผิวจะสวยมีออร่า แล้วตัวหนึ่ง เขาบอกว่ามันเป็น sun protection แล้วมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเลย คือใครก็ตามที่ทานพวกสารสกัดจากทับทิมเป็นประจำหรือทับทิมสดๆเป็นประจำทุกวันนะ เวลามีแสงแดดตกกระทบนะทุกคนปึ๊กมาที่ผิวแบบผมเนี่ยมันจะกลายเป็น กันแดดธรรมชาติ มันจะสามารถสะท้อนนะครับหรือลดการอักเสบที่เกิดจากแสง UVB ที่มาจากธรรมชาติได้ ดังนั้นหมายความว่าคนที่ทานทับทิมเป็นประจำจะเกิดฝ้ากระช้ามาก คนที่ทานทับทิมเป็นประจำจะหน้าแก่ช้ามาก คนที่ทานทับทิมเป็นประจำจะหน้าดำช้ามากเมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ อันที่ 2 ไม่ถือว่าเป็นอาหารฝรั่งแล้วนะบลูเบอร์รี่ดูภาพได้นะครับ ในภาพเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าถ้าเรานะครับทานบลูเบอร์รี่ประมาณเนี้ย1ถ้วยเล็กๆเนี่ยคุณจะได้แคลอรี่น้อยมากแค่ 85 แคลเอง มันก็ให้วิตามินซีค่อนข้างสูงด้วยเมื่อเทียบกับผลไม้ทั่วไป แล้ววิตามินซีเหล่านี้มันจะไปปกป้องผิวนะครับทำให้เราแก่ช้า ไปทำให้ผิวเราใสขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าคุณอยากได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระสีม่วง มันจะมีแอนโทไซยานินเหมือนกันเลยทุกคน ข้อ 3 คือบรอกโคลี บรอกโคลีเนี่ยมันมีอะไรเจ๋งบ้างนะครับ มันมีอันนึงคือมันมีวิตามิน K1 วิตามิน K1 นะครับ มันจะช่วยในการดึงแคลเซียมต่างๆเนี่ยไปไว้ที่กระดูก ใครก็ตามที่กินบรอกโคลีหรือกินวิตามิน K2 เป็นประจำเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้โอกาสคนคนนั้นจะมีหินปูนเกาะในส่วนต่างๆของร่างกายน้อยลง แล้วก็โอกาสที่จะกระดูกบางน้อยลงอ่ะลำดับถัดไปคือบรอกโคลีเนี่ยมันมีโฟเลตอยู่ โฟเลตเนี่ยถ้าเราเรียกชื่อสั้นๆ ก็คือวิตามิน B9 โฟเลตเนี่ยมันมีหน้าที่เป็นวิตามินตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายมีการสร้างเม็ดเลือดอยู่แล้ว ดังนั้นใครมีปัญหาเรื่องเม็ดเลือดต่ำนะครับ เกล็ดเลือดต่ำทานโฟเลตทานบรอกโคลีก็จะช่วยได้นะครับ สารตัวที่3นะครับที่อยู่ในบรอกโคลีชื่อว่าซัลโฟราเฟนนะครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์ในการป้องกันมะเร็ง อันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยนะ คือบรอกโคลีมีลูทีนกับซีแซนทีน ใครก็ตามที่อยากจะบำรุงดวงตานะครับบำรุงจอประสาทตาสามารถทานบรอกโคลีได้ 4 คือพริกหยวกนะครับ นอกจากสีที่เราเห็นพวกนี้แล้วนะครับ มันเป็นสารต่อต้านมะเร็ง ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้แก่ช้าแล้วนะครับ ดังนั้นกินพริกหยวก 1 หัวเนี่ยก็จะได้วิตซีตีซะประมาณ100 กว่ามิลลิกรัม ซึ่งไม่เยอะนะ เพราะบางคนกินเป็นพันถูกไหมดังนั้นมันจะได้วิตามินซีค่อนข้างสูงในขณะที่ไม่อ้วนด้วย ข้อ 5 เนี่ยผมอยากจะบอกว่าควรจะต้องถ้าใครก็ตามมีพื้นที่อยู่ในบ้าน ควรจะต้องปลูกพืชชนิดนี้ไว้ทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ปลูกพืชชนิดนี้รู้ไหม เพราะพืชชนิดนี้นะ คุณสามารถได้สารต่อต้านมะเร็ง พืชชนิดนี้นะคุณสามารถได้ยาระบาย พืชชนิดนี้คุณสามารถได้วิตามิน B สูงมาก พืชชนิดนี้จะได้เบต้าแคโรทีนในการปกป้องผิวของคุณจากแสงแดด พืชชนิดนี้จะทำให้คุณได้วิตามิน K และวิตามิน E พืชชนิดนี้จะทำให้คุณได้ไลโคปีนเหมือนที่อยู่ในมะเขือเทศ คิดดูแล้วกัน ได้คุณสมบัติ 5-6 อย่างแบบนี้ แล้วพืชชนิดนี้จะทำให้คุณได้วิตามินซีประมาณ 200% พืชชนิดนี้มันคืออะไรครับ พืชชนิดนี้คือมะละกอนะครับ ถ้าผมอยากจะแก่ช้าลง ทุกคนคิดตามนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมจะแก่ช้าลงเนี่ย ผมต้องใส่อะไรเข้าไปในอาหารเสริมที่ผมผลิตบ้าง ผมก็มานั่งดูแล้วว่าใส่แคปซูลไม่ได้ หลายคนจะสงสัยว่าทำไมใส่แคปซูลไม่ได้ เพราะสารอาหารที่ผมต้องการเนี่ย ถ้าผมจะใส่เข้าไปเพื่อทำให้เราแก่ช้าลง เราใส่เข้าไปเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดด เราใส่เข้าไปเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระในสมองและดวงตานะครับ ไม่ให้มันเสื่อมนะ ใส่เข้าไปมากพอที่มันจะสามารถช่วยกันเหมือนวงดนตรีเนี่ย ผมพบว่ามันเยอะมากทุกคน วันนี้ผมจัดเซตอันนี้มาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เอาแบบว่าจุใจและกลูตาไบโอ 590 นะครับ บวกกับมอยเจอไรเซอร์สำหรับทาผิวหน้าเฉพาะก่อนนอนก็ได้ กลางวันถ้าไม่ใครไม่อยากทาก็ไม่เป็นไร ทาเฉพาะก่อนนอนนะครับ หลอดนี้220 นะครับ hand cream เป็น premium hand cream ด้วย เป็น hand cream ที่เวลาคุณทาแล้วมันจะซึมแต่ไม่เกาะผิวไม่เกาะฝุ่นนะครับ อันเนี้ย155 บาท แล้ว Christmas shower gel นะครับ เป็นเจลอาบน้ำที่ผมกับแฟนออกแบบโดยใช้น้ำหอมจากฝรั่งเศส แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ในการชำระล้างที่ไม่ทำให้ผิวแห้ง อันนี้ 350 รวมกันเพื่อนๆอาจจะตกใจราคาเต็มมันคือ 1,315 บาท แต่ผมให้พิเศษสำหรับแฟนคลับที่ผมรัก 888 บาทนะครับ แล้วให้เฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้ดังนั้น ใครก็ตามไม่อยากเถียงกับแอดมินผมนะครับ ให้แคปหน้าจอตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า 888 แล้วเสร็จปุ๊บก็ส่งภาพนี้ไปให้แอดมินผมในคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็น LINE @dr.team ก็ได้ หรือใน Inbox ของ Facebook ก็ได้ ติดต่อแอดมินผมได้แค่ 2 ที่เท่านั้นคือ LINE @dr.team อยู่ตรงนี้นะครับหรือ Inbox ของ Facebook โดยการพิมพ์ 888 แล้วก็แคปหน้าจอภาพนี้ไว้นะครับ เก๋ธนาบอกว่าอยากได้โปรคอลลาเจน งั้นให้เก๋นะครับ เก๋กับเพื่อนๆที่ทานคอลลาเจนอยู่แล้วนะครับ โดยปกติตัวคอลลาเจน 1 กล่องนะครับ มี 10 ซอง ราคา 720 บาท ผมให้เก๋ราคาพิเศษที่ 666 โอ้โหราคาจำง่ายไหม666 นะครับ ดังนั้นใครสนใจก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ 666 นะครับทุกคน แล้วก็แคปหน้าจอ แล้วก็ไปบอกแอดมินว่าได้ราคาพิเศษคอลลาเจน 1 กล่องจาก 720 เหลือเพียง 666 บาท โอเค ก็รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยแชร์ให้ผมนะครับสำหรับใครก็ตามเหมือนเดิมนะครับ ใครที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไป แล้วแคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ จะมีมูลค่า 500 บาทนะครับ รอบนี้ ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งอย่าง จริงๆ ผมมีของแจกที่มูลค่า 500 ถึง 1,000 บาทเนี่ยเตรียมไว้ให้เพื่อนๆทั้งประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปในช่องทางใดก็ได้ แคปหน้าจอที่แชร์เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ แล้วเอาภาพแคปหน้าจอเนี่ยที่มีมูลค่า 500 บาทเนี่ยไปแลกนะครับของรางวัลจากแอดมินผมได้เลยนะครับ ต้องเอาไปให้แอดมินผมดูนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่เชื่อแน่นอน ส่วนใครก็ตามอยู่ใน Facebook ก็ทำอีกอย่างหนึ่งคือพิมพ์ F01 ไปด้วย แล้วก็แคปหน้าจอนะครับที่แชร์แล้วนะ ส่งให้แอดมินได้เลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆจะชำระค่าส่งสินค้าทั่วประเทศเลยไม่ว่าเพื่อนจะอยู่มุมไหนในประเทศไทยนะครับชำระค่าส่งเพียง 50 บาท เพื่อนๆจะได้ของขวัญแทนคำขอบคุณจากผมมูลค่า 500 บาท